สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนข้าราชการคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการทุกท่านครับผมสุพัฒน์จำปาทองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการครับอยากจะมานําเรียนข้อมูลบางเรื่องให้ท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้วันที่31กมกราคม2565นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของตาประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการ w ว r k ์กฟอร์ม6 เมื่อเช้ามีการพูดคุยกันในการประชุมผู้ริหารกระทรวงสาธาธิการครับก็ได้หาหรือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธาธิการท่านเลขาธิการกอปนะครับถึงเรื่องของการเวิร์กฟอร์มโฮมต่อหรือไม่นะครับในเดือนกุมภาธ์เราคุยกันในแง่ของสถานศึกษาควรจะได้รับการเปิดเรียนไปด้วยพร้อมกันนะครับสุดท้ายเราเห็นว่าปัจจุบันทางกระทรวงสาธารณสุขสามารถจะ ควบคุมกำกับสถานการณ์การแพร่ระบาดได้ตามแผนง,งานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความเห็นในผู้บริหารร่วมกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่1กุมภาพันธ์สองห้าาเป็นต้นใบคือพรุ่งนี้นะครับเราก็จะถือว่าเป็นการปฏิบัติงานตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็เน้นในเรื่องของสถานศึกษาสามารถเปิดได้ตามปกตินะครับโดยมีเงื่อนไขเดียวใช่ไหมครับของ กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงสวัสดิการคือคุณครูจะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย1เข็ม85%ขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าเปิดเรียนแล้วนะครับก็ต้องตรวจผ่านไทซ็อกคูบิชพลัสของกรมอนามัยน,น,นะครับใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือวัดอุณหภูมิการใช้ภาชนะของตนเองนะครับการตรวจไทยเซฟไทยเนี่ยทุกวันเป็นรายบุคคลยังต้องทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้พิหา,ารศึกษาท่านคนาจารย์ท่านผู้บริการเขตท่านผออ,อวิรยัยรวมทั้งศึกษาธิการจังหวัดนะครับได้ร่วมกันดําเนินการตามแผนง,งานโดยเครื่องคัดนะครับเรื่องที่2ครับในช่วงนี้เรากําลังเรียกว่าสํารวจข้อมูลน้องๆเด็กอายุ5ถึงไม่เกิน12ปีไม่เกิน12ปีนะครับว่ามีท่านผู้ปกครองอยากจะให้ฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดหรือไม่นะครับเป็นยี่ห้อไฟเซอร์อันนี้เป็นวัคซีนสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับไฟเซอร์ฝาสีส้มตอนนี้ข้อมูลที่ได้รับมาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อวันที่27มกราคมนะครับกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าวัคซีนจะเข้ามาประมาณสัปดาห์ละ300,000โดสนะครับ300,000 300,000เราคาดว่าน้องๆคงจะลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ารับวัคซีนประมาณสัก3ล้าน5แสนคน เป็นอย่างน้อยนะครับจาก5ล้านคนเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับในการฉีดเข็ม1ไปเข็ม2นะครับเขาประมาณได้ว,ว่าประมาณ8ปดถึงสิสัปดาห์นะครับของกระทรวงสาธารณสุขคือเว้นระยะห่างเข็ม1นึ่งและเข็ม2เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับในการป้องก,กันโรคโควิดใ i นะครับเพราะฉะนั้นสรุป2เรื่องนะครับ 1. ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้เราก็จะมาปฏิบัตรริราชการตามปกติกันนะครับทั้งในสำนักง,งานและในสานาึกษา เรื่องที่2เรากําลังจัดการสารวจข้อมูลนะครับซึ่งจริงก็สารวจเสร็จมาแล้ว40กจังหวัดนะครับอตอนนี้เราคงจะได้ข้อมูลในภาพรวมทั้งหมดของประเทศนะครับว่าน้องๆที่ท่บุกของใหญ่ฉีดวัคซีนไปจำนวนเท่าไหร่นะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็พรุ่งนี้1กุมภาพันธ์2565เจอกันที่ทํางานนะครับขอบคุณครับ